สวัสดีค่ะทุกคน
อาจารย์ เบิร์ดเห็นปะสวัสดีค่ะ
<laughs>
ไปวัดค่ะ
โอ้หนัก
พากันไปวัด
วันนี้เราจะไปวัดนะคะ อันนี้เรา ต่อรถเมล์มาจากบ้าน คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ เราต่อรถเมล์มาจากบ้าน เราจะไปวัด ต้องเดินมาจากนู่น ไกลอยู่นะคะ ประมาณนึง ไม่ไกลมากค่ะ เหนื่อยนิดนึง หอบนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นบรรยากาศเดี๋ยวให้ดูนะคะ จะมีฟาร์ม ประมาณว่าฟาร์มวัวค่ะทุกคน นี่นะคะ น้องวัว ยืนมองไม่เห็นแล้ว อยู่ บนเนินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนฟาร์มวัวให้กินหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เราต้อง มารอรถเมล์ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปวัด อีกเมืองหนึ่งนะคะ เหมือนอีก ประมาณว่าตำบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็ไกลอยู่นะคะ ต้องนั่งรถเมล์ ประเด็นคือวันอาทิตย์รถเมล์จะน้อยนะคะ ห้างทุกที่อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็จะปิดอย่างเงี้ยค่ะ อีกประมาณ4นาทีค่ะทุกคน รอรถเมล์นะคะ นี่นะคะ เขาจะมีตารางให้ดูแบบนี้เวลาที่รถมานะคะ จะขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้ แล้วก็ มีตารางป้ายตรงนี้ด้วยนะคะ โอ้ยหอบ หอบหอบ แดดกำลังจะออกแล้วค่ะ เขาบอกว่าวันนี้อากาศจะดีนะคะ เราจะรอดูค่ะ อยู่ที่นี่ summer แบบว่า แดดไม่ค่อยมีเลยนะคะ ปีนี้ จะมีแต่ที่เมืองอื่น แบบ เมืองออสโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เสียงรถผ่านก็จะดังนิดนึงค่ะ ที่นี่ก็จะมีพวกกับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่ในนี้ ข้าวไปตักบาตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ รถเมล์ เดินมาจากตรงนู้นค่ะทุกคน เลยสะพานตรงนู้นไปอีกนะคะ นู่นเดินมา รีบเดินมากลัวไม่ทันรถเมล์ค่ะทุกคน เพราะว่ารถเมล์ที่นี่มาตรงเวลานะคะ ถ้าเขามาปุ๊บ เราสมมุติเราเดินอยู่ตรงนู้นแล้วรถเมล์มาตรงนี้ เขาก็จะไม่จอดรอนะคะ เขาก็จะไป เพราะว่าเขาวิ่งตามเวลาค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ข้างหน้านี้ละค่ะ เลี้ยวขวาเข้าไปก็ถึงวัดแล้วนะคะ โอ้แดดออกแล้วค่ะทุกคน
ไม่ต้องอาบน้ำสระผมสิทั้งนั้น นั่นแหละ
นี่
ใช่ไหมก็นั่นแหละ บ่อยๆแล้วผมไม่มีหนัก
ถึงแล้วนะคะ
นี่แหละอากาศจะดี
เราจะเดินไปฝั่งนู้น
แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ไม่มืดอีกเลย
แดดออกแล้ว
เมฆมันเยอะ
นี่ก็เป็นบริเวณข้างในนะคะ
เลือกจะเป็นแบบผูกไว้
ก็จะมีการจัดกิจกรรมวันแม่ด้วยค่ะ
เออเออเออ
อืม
เป็น แบ่งมาด้วย แบ่งมาหน่อยนึง
เนี่ยส่วนมากมันมีแต่เห็ดไอ้นี่แหละ ว่ายายเขาก็มา
แบ่งนิดนึง นิดเดียว
เอาถุงมาแม่มึง
ฝากวางไว้ เอาไปเก็บ เอาหายแล้ว เอาละ
ไปดูเพจแล้วเขาก็จะไหว้วันแม่ด้วย
อ๋อ
แต่เขาต้องปิด
แงะเอามาก่อนไม่มีแล้วค่อยกิน
Og så kommer den her til mamma. Og så når du er ferdig, så bare gå. Må ikke miste noe på gulvet.
ก็นั่นตกเลย
ปล่อยมันไง ไม่ใช่เขาอยากกินด้วยมันร้อนเนี่ย มันร้อน นี่มันอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะทานอาหารกันนะคะ อันนี้ก็มาทานอาหารร่วมกันนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ
ผัก ป่นกับผัก กับป่นกับผัก
ยังไงช่วยระวังไว้อะ
แสดงว่า
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กำลังจะกลับบ้านค่ะ รอรถเมล์นะคะ <laughs>
ตอนทำพิธี